สวัสดีครับ ผม Plant ทรี ดี Tutor ครับสำหรับในครั้งนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหานะครับในส่วนของการใช้งาน Equipment Template นะครับในสื่อการสอน AutoCAD Plant ทรี ดี Intermediate สองพันสิบหก นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเพื่อนๆหลายท่านเลยที่ไม่สามารถเรียกใช้งาน Equipment Template ได้เหมือนในบทเรียนนะครับ ซึ่งในบทเรียนดังกล่าวนี้นะครับ จะอยู่ในหัวข้อที่ ยี่สิบสอง นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่แผ่น ดี วี ดี เข้าไปนะครับ แล้วเปิดที่ Index นะครับ คลิกขวานะครับ Open with แล้วก็เปิดด้วย Google Chrome นะครับ ในบทเรียนที่มีปัญหานะครับ ก็จะอยู่ที่part ที่ สาม นะครับ ในส่วนของ use นะครับ equipment template นะครับ ทีนี้ผมก็พอ forward วิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตอนที่ใช้อาช่วงนี้แหละครับ ที่เราจะไม่พบ equipment template นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ พอคลิกตรงนี้นะครับ ซึ่งในวิดีโอเนี่ยก็จะมีการใช้งานในส่วนของ Equipment Template ตัวตัวนี้นะครับ แต่ว่าแต่หลายท่านเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาทำในส่วนของการนำเข้า Equipment Template ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการนะครับ ให้เรามาที่ตัวโฟลเดอร์ของ exercise นะครับที่เราได้นำมาจากแผ่นนะครับ หรือว่าดาวน์โหลดมาจากในเว็บไซต์ของ SkillLane นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นชื่อว่า Plant นะครับ Design สองพันสิบหก นะครับ ซึ่งก็จะมีโปรเจกต์อยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือจะมีตัวนี้นะครับ และตัวนี้ซึ่งในวิดีโอผมบอกผมเขียนผิดแล้วพาแก้ไขนะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้เป็นตัวสมบูรณ์อยู่แล้วครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่คุณสร้างไว้อาจจะเก็บไว้ที่นี่หรือที่ document นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือเข้ามาที่โฟลเดอร์ของโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกนะครับ แล้วจัดการนะครับ ก็คือ Copy นะครับทั้งโฟลเดอร์นี้เลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็ Copy ไปเลย จากนั้นนะครับ ก็ให้เข้าไปที่โปรเจกต์ที่คุณสร้างแล้วมีปัญหาในเรื่องของ template นะครับ วิธีการก็เปิดโฟลเดอร์นั้นขึ้นมานะครับ จากนั้นกด Ctrl V หรือ Paste นั่นเองนะครับ ซึ่งพอเข้าไปดูในนี้ก็จะมีไฟล์ที่เป็นตัว Parametric Equipment นะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้มาดูที่โปรเจกต์ ที่โปรเจกต์นะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อโปรเจกต์ Plant ทรี ดี ที่ผมนำเจ้าตัวนะเมื่อกี้ไป Copy วางนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ Ribbon Home นะครับ แล้วก็มาที่ Equipment นะครับ เลือก Create จากนั้นนะครับมาที่ Template เราก็จะพบว่าจะมีในส่วนของเจ้าตัว Parametric Equipment Part ไว้พร้อมใช้งานแล้วครับ